สวัสดีค่ะไหว้งามๆค่ะพี่น้องทักทายกันบ่แน่ใจว่าสิได้พ้อกันช่องทางใดนะก็จะมีทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook นะคะ Facebook ดีเจสาวน้ำยืนเป็น Facebook ส่วนตัวเด้อค่ะเด้อสำหรับคลิปนี้มาทักทายพิเศษเลยขอบคุณผู้ที่ติดตามทาง Facebook ดีเจสาวน้ำยืน Facebook ส่วนตัวที่กลับมาเปิดโหมดมืออาชีพค่ะหนึ่งเดือนเต็มเปิดโหมดมืออาชีพหนึ่งเดือนเต็มแต่ว่าบ่ทันได้เครื่องมือสร้างรายได้จากเนื้อหาก็จะได้แค่อ่าสร้างดาวสร้างในส่วนของแบบว่าอ่าติดลิงก์ Affiliate ได้จังซี่นะแต่ว่าอ่าโปรแกรมสมาชิกบ่ที่ที่มีแต่ว่าทุกช่องทางที่ว่ามานี่ยังบ่ทันเห็นรายได้ว่าจะมาจั่งใดนะเพราะว่าถือว่าเป็นมือใหม่ทางทาง Facebook ส่วนตัวก็ต้องขอบคุณหลายๆค่ะยอดผู้ติดตามเพิ่มขึ้นประมาณ เจ็ดพัน คนหนึ่งเดือนผ่านไปยอดผู้ติดตามเพิ่มขึ้นประมาณ เจ็ดพัน คนแล้วก็มียอดวิวการเข้าเบิ่งการมามาแวะเนาะ <laughs> การมาแวะนะบ่ว่าจะเป็นคลิปเป็นรูปภาพเป็นสตอรี่เป็นอ่าข้อความเป็นคลิปสั้นคลิปยาวนี่ล่ะเนาะมีผู้ที่แวะเวียนมาสามล้าน สามล้านสามแสนเทื่อนะถือว่าตัวเลขสวยงามอยู่ <laughs> ตัวเลขสวยงามแล้วก็ขอบคุณกำลังใจขอบคุณหลายๆหลายคนกดติดตามแล้วหลายคนบ่ทันได้กดติดตามผู้ใดมาพ้อกันใหม่ก็ฝากเนาะฝากเป็นกำลังใจให้กันกดติดตามกดไลค์กดแชร์กำลังซ่อมเบิงอยู่ค่ะว่าจักเดือนเนาะจังสิผ่านในส่วนของเครื่องมือสร้างรายได้จากเนื้อหาซึ่งหลายคนเพิ่นบอกว่าส่วนหลายจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งถึงสาม เดือนเนี่ยมีโอกาสจะได้เครื่องมือนะคะถ้าแม่นแบบเฮาเฮ็ดแบบสม่ำเสมอเพิ่นว่าเนาะมีโอกาสจะได้เครื่องมือภายในภายใน หนึ่งถึงสาม เดือนนี่ล่ะประมาณนี้แต่ก็มีหลายคนมีหลายคนที่สาวน้ำยืนไปเห็นมาปีหนึ่งจังได๋ก็มีอ่านะแล้วก็มีล่าสุดที่สาวน้ำยืนเห็นรู้สึกว่าเร็วที่สุดนี่สองสัปดาห์คือเก่งแท้เนาะสองสัปดาห์ก็ได้ว่าซั่นอ้าวแม่นติคือเก่งแท้เป็นไปได้อยู่ติหรือจังใดแต่นี่ผ่านไปหนึ่งเดือนขอบคุณทุกกำลังใจเด้อค่ะเด้อขอบคุณที่มาเป็นแรงใจให้กันลางคนก็มาคอมเมนต์ลางคนก็มากดไลค์กดแชร์เป็นแรงใจแล้วแต่สะดวกพี่น้องแล้วแต่สะดวกบ่ว่ากันผู้ใดบ่สะดวกก็บ่เป็นหยังพ้อกันคลิปใดถ้าคิดมักเออสิอ่ามักนำอยู่คลิปนี้จังซี่ส่วนหลายจะเป็นคลิป เอ ไอ นะส่วนหลายจะเป็นคลิป เอ ไอ เป็นรูป เอ ไอ เนาะด้วยอ่าบ่สะดวกที่จะไปสถานที่นอกสถานที่ส่วนหลายก็จะมีสร้างภาพด้วย เอ ไอ แล้วก็เป็นสร้างคลิปด้วย เอ ไอ จังซี่นะก็ฝากเป็นกำลังใจถ้ามักจังใดแต่ว่าเสียงน่ะเป็นเสียงผู้นี้อยู่ <laughs> เป็นเสียงสาวน้ำยืนเองนี่ล่ะพากย์ใส่อยู่จั่งซี้เนาะ ฝากเด้อผู้ใดที่อ่าจะเป็นกำลังใจให้กัน ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ขอบคุณหลายๆค่ะ คลิปนี้มาขอบคุณ มาขอบคุณสู่ผู้สู่คนนะคะ จั่งพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ